ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอว่าข้าวที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับทำไมมันสวยและแตกกอใหญ่อย่างนี้นะครับ มาดูว่าเราใช้อะไรนะครับ นี่แหละครับ ใช้ฮอร์โมนไข่นะครับ ซึ่งมีส่วนผสม M150 2 ขวด ไข่ 2 ฟอง แล้วก็ยาคูนอีก 2 ขวดเล็กนะครับ แล้วก็เขย่า ให้เข้ากัน นะครับ แล้วก็เทใส่ ถังนี้นะครับ ประมาณครึ่งแก้ว นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูด้วยกันนะครับ ว่าผมใช้ฉีดข้าวลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ครับก็พี่น้องคอยติดตามดูกันแล้วกันนะครับกว่าจะฉีดเสร็จก็ค่ำพอดีนะครับ ก็ให้พี่น้องคอยติดตามดูผลงานผมขอดูแค่2 คืนนะครับ มันจะผิดสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับฉีดฮอร์โมนที่เราผลิตเองนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้แล้วนะครับ นี่แหละครับพอดีมันค่ำแล้วแสงก็ เดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดนะครับ กล้องมันปรับตัวเองนะครับ พี่น้องหลังจากที่เราใช้ฮอร์โมนตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ ตอนเย็น ทีนี้พี่น้องมาดูข้าวกันนะครับวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ช่วงสายๆวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ได้ต่อจาก EP ที่ผ่านมานะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ หาว่าอยากให้ข้าวสวยนะครับ ก็ให้เอาน้ำไว้ประมาณ10 เซนติเมตรหรือ5 เซนติเมตรตามที่ พี่น้องคอมเมนต์มานะครับ แต่อันนี้เอา น้ำออกไม่ได้เนื่องจากว่า มันเป็นทางน้ำพอดีนะครับ แต่เดี๋ยวโอกาสต่อไปนะครับพี่น้องเราแต่วันนี้ผมจะเดิน พาพี่น้องเดินดูสำรวจดูข้าวที่ผม ลงในคลิปนะครับ ที่ผมฉีด เมื่อ วันพฤหัสนะครับ อยู่ในต้นๆของคลิปนะครับพี่น้องดูได้นะครับ รู้สึกว่าข้าว ใบจะตั้งขึ้นใบตั้งขึ้นน่าจะเป็นยอดออกมาใหม่นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นโอกาส ที่ดีนะครับสุดาฟาร์มได้นำเสนอ ของจริงให้พี่น้องได้ดูนะครับการทำนา ของจริงเราเน้นนะครับเน้นการหาปุ๋ยเอง อันดับแรกนะครับ เราอย่าเผานะครับ ปล่อยอินทรีย์วัตถุ พี่น้องอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับวัชพืชนะครับรอบต่อไปจะไม่มีวัชพืชจะมีแต่ข้าวล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าวัชพืชเราได้กำจัดไล่ถอนออกหมดแล้วนะครับ พี่น้องสังเกตดูนะครับทั้งแปลงเลยจะไม่มีต้น หญ้านะครับ ที่ออกดอกมานะครับ โน่นจะเห็นหญ้าแค่ต้นเดียวออกดอกเดี๋ยวผมจะไปเด็ดทิ้งเลยนะครับ นี่แหละครับ หญ้าพวกนี้แหละครับ เด็ดก็ปล่อยลงในน้ำอย่างนี้เดี๋ยวมันเน่า แล้วในที่นามีปลาช่อนนะครับ มาวางไข่ เห็นประมาณ 2-3 แม่นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะใหญ่แล้ว นี่แหละครับ น้ำพวกนี้เป็นน้ำปุ๋ยนะครับ ที่มันเอามาจากน้ำแหนแดงนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ พี่น้องอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ใกล้ๆท่อที่มันเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ เพราะว่าน้ำมันเชื่อมติดกันมันอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ ก็อยากจะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ ว่าข้าวที่เราฉีดขอแค่2 คืนนะครับ ผมมาเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็มันสวย ถึงแม้ว่ามันสวยไม่มาก แต่มันสวยแบบจุดเด่นให้เราเปรียบเทียบได้ดูเลยนะครับ เห็นได้ชัด ก่อนที่เราฉีดพ่นนะครับ กับหลังที่เราฉีดประมาณ2 คืนนะครับ มันก็สามารถเห็นคุณภาพปุ๋ยที่เราทำเองนะครับ พี่น้องผมไม่ได้ขายปุ๋ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ปุ๋ยทำเองพี่น้องช่วยกันทำอย่าไปซื้อเขานะครับ ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรต่อยี่ห้ออะไรเกษตรกรเป็นบ้าหมดแล้ว มันไม่มีรูปร่างอย่างอื่นที่ใส่ยี่ห้อใส่ตราหมดแล้ว เกษตรกรก็ซื้อมาใส่นะครับ ผลสุดท้ายเงินก็หมดนะครับทำนาก็ขาดทุนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะครับ วันนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ